ยินดีต้อนรับวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินที่มีบทบาทสำคัญยิ่งในโลกการทหารยุคใหม่ เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า ซาบ สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกพัฒนาเพื่อทำหน้าที่ดวงตาแห่งท้องฟ้าและหูที่คอยฟังความเคลื่อนไหวรอบตัวในสมรภูมิการรบสมัยใหม่ เครื่องบินลำนี้อาจไม่ได้เป็นเครื่องบินรบที่ดุดันด้วยความเร็วเหนือเสียงเหมือนกับเครื่องบินขับไล่ แต่กลับมีคุณค่ามหาศาลในฐานะเครื่องมือที่ช่วยควบคุม สนับสนุนและปกป้องกองกำลังทั้งบนฟ้าและภาคพื้นดิน ซาบ สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู มีรากฐานมาจากเครื่องบินโดยสารพลเรือน ซาบ สามร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นเครื่องบินโดยสารใบพัดสองเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อให้บริการผู้โดยสารในระยะสั้นถึงปานกลาง ด้วยความน่าเชื่อถือความประหยัดและความแข็งแรงทำให้ตัวเครื่องนี้ถูกดัดแปลงต่อยอดกลายมาเป็นเวอร์ชันทหารที่ติดตั้งระบบเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้า โดยเฉพาะระบบ เอ รี ไอ Radar ที่ถือเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องบินรุ่นนี้ ในปี สองพันยี่สิบหก การปรับปรุงล่าสุดของ ซาบ สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู ได้ยกระดับขีดความสามารถขึ้นไปอีกขั้น จากประสบการณ์หลายสิบปีที่ถูกใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก ทั้งในยุโรปเอเชียและตะวันออกกลางเครื่องบินรุ่นใหม่นี้ถูกเสริมระบบเรดาร์ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่าเดิม รองรับการติดตามวัตถุได้หลายร้อยเป้าหมายพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบขนาดเล็กที่บินต่ำใกล้พื้นดิน หรือแม้แต่โดรนที่มีขนาดเล็กเพียงไม่กี่เมตร รูปร่างภายนอกของ ซาบ สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู อาจทำให้หลายคนจดจำได้ง่ายเพราะบนลำตัวเครื่องบินจะมีเสาเรดาร์ลักษณะคล้ายคานยาวติดตั้งอยู่ด้านบน ซึ่งก็คือเรดาร์ เอ รี ไอ Radar แบบ เอ อี เอส เอ ที่ทำงานด้วยคลื่นไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์สแกน โดยสามารถส่องสัญญาณตรวจสอบได้รอบทิศทางครอบคลุม สามร้อยหกสิบ องศาการออกแบบในลักษณะนี้ช่วยให้เครื่องบินสามารถทำหน้าที่เป็นจุดสังเกตการเคลื่อนที่ทำงานได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน และสามารถแบ่งปันข้อมูลที่ตรวจจับได้ไปยังเครื่องบินขับไล่ เรือรบหรือศูนย์บัญชาการภาคพื้นดิน ในสมรภูมิยุคใหม่ข้อมูลคือพลังที่สำคัญที่สุด ซาบ สามร้อยสี่สิบ แอล สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นตัวกลางที่รวบรวมข้อมูลจากเรดาร์และเซ็นเซอร์ต่างๆ แล้วส่งต่ออย่างรวดเร็วให้กับผู้บังคับบัญชา ข้อดีนี้ทำให้เครื่องบินขับไล่หรือหน่วยรบอื่นๆ ไม่จำเป็นต้องเปิดเรดาร์ของตัวเองตลอดเวลา ลดความเสี่ยงในการถูกตรวจจับในขณะเดียวกัน ก็สามารถใช้ประโยชน์จากเครือข่ายข้อมูลที่ ซาบ สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู ส่งมาได้ทันที ภายในห้องโดยสารของเครื่องบินรุ่นนี้ถูกดัดแปลงจากห้องโดยสารผู้โดยสารทั่วไปให้กลายเป็นศูนย์ปฏิบัติการขนาดย่อม มีที่นั่งสำหรับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการเรดาร์หลายคน พร้อมจอมอนิเตอร์คอมพิวเตอร์ที่แสดงภาพสถานการณ์ทางอากาศแบบเรียลไทม์ เจ้าหน้าที่สามารถติดตามการเคลื่อนไหวของเครื่องบินฝ่ายตรงข้าม ประสานงานกับกองกำลังภาคพื้นและให้คำแนะนำต่อเครื่องบินขับไล่ของฝ่ายตนเองได้ทันที เครื่องยนต์ของ ซาบ สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู ใช้เครื่องยนต์ใบพัดเทอร์โบพรอปอลิสัน ที พี อี สามร้อยสามสิบเอ็ด จำนวน สอง เครื่องซึ่งแม้จะไม่ได้เร็วเท่ากับเครื่องยนต์เจ็ต แต่ก็มีข้อดีเรื่องความประหยัดเชื้อเพลิงและความทนทาน ทำให้สามารถบินลาดตระเวนได้นานหลายชั่วโมงโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยๆ สมรรถนะด้านความเร็วอยู่ที่ราว ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยการบินประมาณ สามพัน กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการปฏิบัติการในพื้นที่กว้างขวาง การอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบหก ยังรวมไปถึงระบบการสื่อสารที่มีความปลอดภัยสูงขึ้น การเข้ารหัสข้อมูลที่ทันสมัยและความสามารถในการเชื่อมโยงกับระบบป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่ เช่นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ หรือระบบควบคุมการรบแบบเครือข่าย ข้อได้เปรียบนี้ทำให้ ซาบ สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินเตือนภัย แต่ยังเป็นหัวใจขององค์การปฏิบัติการร่วมสมัย ที่ทุกหน่วยสามารถเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน ในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมาหลายประเทศที่มีงบประมาณด้านกลาโหมจำกัดแต่ต้องการเพิ่มศักยภาพในการป้องกันน่านฟ้า ได้เลือก ซาบ สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู เข้าประจำการเพราะมีราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าแบบเครื่องเจ็ตขนาดใหญ่เช่น Boeing อี สาม Sentry หรือเครื่องบิน เอ อี ดับเบิลยู และ C ขนาดมหึมาเครื่องบินจากสวีเดนรุ่นนี้จึงกลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับประเทศที่ต้องการความสามารถด้านการเตือนภัยขั้นสูงโดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล หากมองในเชิงกลยุทธ์ ซาบ สามร้อยสี่สิบ แอล สองพันยี่สิบหก มีบทบาทสำคัญในยุคที่ภัยคุกคามไม่ได้จำกัดอยู่เพียงเครื่องบินรบแบบเดิมๆ แต่รวมถึงโดรนลาดตระเวนโดรนโจมตี และขีปนาวุธร่อนที่สามารถซ่อนตัวได้ การที่เรดาร์บนเครื่องบินสามารถตรวจจับวัตถุขนาดเล็กในระยะไกล จึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้ประเทศเจ้าของมีเวลาเตรียมการรับมือ ยกตัวอย่างสถานการณ์สมมุติว่ามีการบุกรุกน่านฟ้าโดยเครื่องบินที่บินต่ำใกล้ภูมิประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงเรดาร์ภาคพื้น การใช้เรดาร์บน ซาบ สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู ที่บินอยู่บนฟ้าจะสามารถตรวจพบเป้าหมายได้ง่ายกว่าและเร็วกว่ามาก เมื่อข้อมูลถูกส่งต่อไปยังศูนย์บัญชาการ เครื่องบินขับไล่ของฝ่ายตนก็สามารถเข้าสกัดได้อย่างทันท่วงที ป้องกันเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้น แม้ ซาบ สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู จะไม่ใช่เครื่องบินใหม่ที่เพิ่งออกแบบ แต่การปรับปรุงในปี สองพันยี่สิบหก ได้ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงมีความสำคัญต่อโลกการทหารยุคใหม่ เทคโนโลยีเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่มีความแม่นยำสูงการประหยัดพลังงาน การบำรุงรักษาที่ง่าย และความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบอื่นๆ ทำให้เครื่องบินลำนี้ยังคงถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ การพัฒนานี้ยังสะท้อนถึงแนวคิดของสวีเดนที่ให้ความสำคัญกับการสร้างเทคโนโลยีที่ไม่จำเป็นต้องใหญ่หรือแพงที่สุด แต่ต้องใช้งานได้จริงในสถานการณ์จริง ซาบ สามร้อยสี่สิบ แอล สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่เพียงเครื่องบินแต่เป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลระหว่างนวัตกรรม ประสิทธิภาพ และความคุ้มค่า หากมองไปในอนาคตเมื่อโลกเข้าสู่ยุคที่ปัญญาประดิษฐ์และระบบไร้คนขับมีบทบาทมากขึ้น ซาบ สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู ก็ถูกออกแบบให้รองรับการอัปเกรดด้านซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ในอนาคตได้อย่างยืดหยุ่น ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมโยงกับฝูงโดรนลาดตระเวน การวิเคราะห์ข้อมูลด้วย เอ ไอ หรือการผสานเข้ากับเครือข่ายป้องกันประเทศที่ซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม สุดท้ายซาบ